ถ้ารัฐบาลแข็งแกร่งจะไม่เป็นอย่างนี้ ชาวบ้านจะไม่เดือดร้อน ผู้นำอ่อนแอ ประชาชนรับกรรมล้วนๆ ประชาชนไม่รู้อะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวนี่
สถานการณ์เป็นยังไงบ้างตั้งแต่เช้าที่ผ่านมา
เสียงปืนไม่มีที่สิ้นสุดเลย
คือในระดับชาวบ้านทั่วไปเราไม่ได้มีปัญหากัน
ไม่ไม่มีปัญหาผู้นำฝั่งเขมรกับไทย รัฐบาลไทยอ่อนแอที่สุด ถ้ารัฐบาลไทยไม่อ่อนแอไม่เป็นอย่างนี้ ถ้ารัฐบาลแข็งแกร่งจะไม่เป็นอย่างนี้ ชาวบ้านจะไม่เดือดร้อน ผู้นำอ่อนแอ ประชาชนรับกรรมล้วนๆ ประชาชนไม่รู้อะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวนี่ ถ้าถ้ารัฐบาลเข้มแข็งนี่เขมรจะทำอะไรเราไม่ได้ ประชาชนเขาคิดอย่างนั้นทั้งหมดเลยแหละเขาเขาเข้าข้างทหารหมด เขาจะเป็นที่พ่อบ้านไม่มาไม่มากับผู้หญิงนี่เขาจะ รบช่วยทหาร เขาไม่กลัวแล้ว ทหารทหารไม่ไปเขาก็ไม่ไปไปไหน เขาจะยอมตายเพื่อบ้านเมืองพูดอย่างนี้กันทั้งบ้านเลย เราอยู่ก็ลำบากแล้วสินค้าทางการเกษตรไม่ได้อะไรเลย แล้วไม่มีอะไรเกษตรกรไม่ได้อะไรจากรัฐบาลเลย ถ้าถ้ายุคลุงตู่จะไม่เป็นอย่างนี้ รัฐบาลชุดนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่ต้องเอาชีวิต